เดือนกรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บนภูเขามิโนบุที่สงบงาม พระนิชิเรนไดโชนินนั่งเขียนจดหมาย ถึงอุบาสิกาเซนนิชิ หญิงผู้ศรัทธาแห่งเกาะซาโดะ ผู้เคยเผชิญทุกข์ยากแต่ไม่หวั่นไหวในธรรมะ สัทธรรมปุณฑริกสูตรเหนือกว่าพระสูตรทั้งหลาย ดุจราชสีห์แห่งสัตว์บนพื้นดิน และนกอินทรีแห่งท้องฟ้า ถ้อยคำของพระนิชิเรนเปรียบพระสูตรนี้กับพลังอันสูงสุดแห่งสัจธรรม คำสอนที่เปิดหนทางให้สตรีและมนุษย์ทุกคนบรรลุพุทธภาวะในร่างนี้ได้โดยแท้จริง ท่านยกเรื่องอาคาชบุตรีเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อย หักล้างคำสอนเก่าที่ตราหน้าสตรีว่าไม่อาจรู้แจ้ง และประกาศว่าในสัทธรรมปุณฑริกสูตร สรรพชีวิตล้วนมีสิทธิ์แห่งการตื่นรู้ ถ้าธรรมะที่ยึดถือสูงส่งที่สุด บุคคลที่ยึดถือธรรมะนั้นย่อมสูงส่งที่สุดในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ศรัทธาของอุบาสิกาเซนนิชิที่ส่งสิ่งของทำบุญจากเกาะอันห่างไกล เปล่งประกายไม่ต่างจากราชสีห์ผู้คำรามกลางพายุ เธอไม่เคยได้พบอาจารย์อีกเลย แต่จิตใจนั้นผูกพันเป็นหนึ่งเดียว อาจารย์อิเคดะกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ยึดถือธรรมมหัศจรรย์นี้ จะก้าวไปข้างหน้าอย่างองอาจดุจราชสีห์และโผบินสูงด้วยปัญญาดุจนกอินทรีเหนือพายุแห่งชีวิต บนเส้นทางของอาจารย์กับศิษย์ไม่มีระยะทางหรืออุปสรรคใดแยกใจได้ แม้อยู่คนละฟากภูเขา หรืออีกฟากฟ้าแห่งกาลเวลา ความศรัทธาคือสะพานทองที่เชื่อมทุกชีวิตเข้าด้วยกัน นี่แหละคือพระสูตรแห่งการตอบแทนบุญคุณที่แท้จริง ศรัทธาที่กล้าหาญกว่าความกลัว และหัวใจที่เปล่งแสงแห่งการขอบคุณดุจเสียงคำรามของราชสีห์กลางท้องฟ้าแห่งปัญญา